สวัสดีครับผมจะมาพบกับรายการ GGTv นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนทำเมาส์นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนทำเมาส์กันนะฮะ ก่อนแรกจะมีโปรแกรมนี้ก่อนนะฮะ มีโปรแกรมนี้ที่ผมขยายอยู่นี่ ไม่ก่อนนะฮะ กดกดเข้าไปเลยนะฮะ นี่มันจะขึ้นมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้นะฮะ รอสักครู่นะฮะ เนี่ยมันจะขึ้นโปรแกรมแบบนี้มาฮะต้องตกใจมันนะฮะ แล้วกดอันแรกไปเลยฮะ อันแรกนี่ กดอันแรก ปุ๊บกดที่เมาส์นี่ นะฮะ เนี่ย แล้วก็กด ที่เมาส์นะฮะตรงนี้ กดคลิกไปเลย นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
เย็นเย็น แปลกดีนะทั้งที่ช่วงกลางวันยังอุ่นๆอยู่เลยพอตกกลางคืนอากาศกลับเย็นสนิท
เดี๋ยวทำเงือ
โดยเฉพาะที่นี่
จะขาแป๊บ นี่แล้วก็
ถอดเสื้อผ้า
นี่แล้วก็ผมย้ายมันฮะ คลิปได้แล้วก็กด โอ ฮะ
ยอมฝากเปิดนี้หน่อย คอม
ไรมึงเรา แป๊บนึงฮะ
ฉันจะไม่โกหก
เนี่ยแล้วก็มาเหลือครับเมื่อกี้ไปเปิดคอมให้ นั่นมาฮะ
ฉันจะเริ่มด้วยการถาม
แล้วก็โอ้ย พอคลิกตรงวงกลมนะเออนี่แหละ
แค่คำถามง่ายๆแต่อย่าโกหก
นี่นะฮะ
เมื่อคืน กี่ชั่วโมง
นะทำมาแบบไหนก็ได้ตามใจผมฮะ จะจะเป็นแบบสีก็ได้ฮะ กดที่ตรงนี้
ที่นี่
ตามใจผมเลย
ตอนนี้ สิ่งที่นายต้องพูด
ผมจะสีฟ้าแล้วก็กด
ฉันถาม
อ่า กดกด save ไปเลยฮะ save save เออพูดผิดครับขอโทษ save กดกด save ไปเลย เนี่ยจะเอา save ไว้ไหนก็ได้ฮะ จะ save ไว้เออกดคลิกตรงนี้ เนี่ยแค่นี้จบละ ก็ไปที่ตรง
ฉัน ถาม
โอ้ตรงนี้ฮะแล้วก็หาดูหาดู
งั้นเรามาเริ่มกัน ฉันจะถามคำถามที่ฉันรู้
เนี่ยกดไปที่ตรงนี้ฮะ
อาจจะแสดงพฤติกรรมที่เป็นของจริง
รับงะ รอสักครู่สักครู่นะครับรอสักครู่ นะฮะ
ถ้านายตาย
รอสักครู่แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง
ระหว่างฉันถามฉันจะโยนศพนายลงสะพาน
นี่มาเสร็จแล้วกดกดที่ลูกเมาส์ลูกลูกเมาส์นะฮะ กดที่ลูกเมาส์ตรงนี้ เมาส์เสร็จแล้วก็กดคลิก กดคลิกนะฮะแป๊บนึงฮะ เนี่ยก็จะตามนี้เสร็จแล้วก็กด กดอันสองนะฮะแล้วก็ ก็เลือกเมาส์ที่ต้องการเลยนะฮะ save อะไรก็ได้นะฮะ save ผม save ไปที่ตรง ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ฮะแป๊บหนึ่งฮะมันเยอะเกินเมาส์ อะไรดิฮะ save กันเหรอผม ผม save ไปที่ไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ ไม่ใช่เปล่าก็ไม่รู้นี่แหละนะครับ เนี่ยผม save ไปที่ไฟล์ตรงนี้แล้วกด ตรงนี้ฮะ ตึ๊ก แล้วกดโอเค เดี๋ยวก่อนก่อนที่กดโอเคก็กด กดอันนี้ฮะ โอ้โนนี่แบบนี้ นะเป็นแบบนี้นะเออ นะ แค่นี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ โอ้ยค้างอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะฮะ ทางช่อง ทางช่องรูป GGTv นะแต่ ชื่อผมอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ว่า <coughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับนี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย